รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello everyone, welcome to the exciting battlefield in English Battle. สวัสดีค่ะ มาเรียนพุ่มอ่อนค่ะ
และสวัสดีครับผมตูนวรัตน์ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์
English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์
รายการแข่งขันอันร้อนแรงที่นอกจากจะได้สนุกสนานกับความท้าทายของเกมการแข่งขันแล้ว
ยังได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยครับ
And today I will bring all of you to the flower market. วันนี้จะพาไปตลาดดอกไม้ค่ะพี่ตูน
ช่างเป็นเรื่องที่เหมาะกับสาวสวยผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านเหลือเกินนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าแล้วไปพบกับพวกเธอและดอกไม้กันเล
ไปเลยค่ะ
ย
ทั้งสองคนคะขอประโยคเด็ดสำหรับปลุกใจตัวเองให้ได้แชมป์หน่อยค่ะ สักคนละหนึ่งประโยคค่ะ
ค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ชัยชนะอยู่ที่นั่นค่ะ
โอ้โหเธอกลับมาแล้วนะฮะ
โอ้โห พร้อมท่าด้วยนะคะ คุณออมล่ะคะ
อืมแพ้เป็นพระชนะเป็นออมค่ะ
โอ้ยนี่ก็ไม่ธรรมดาอ่ะไหนๆวันนี้โจทย์เป็นเรื่องดอกไม้ต้องถามสองสาวก่อนว่าชอบดอกไม้ไหมและชอบดอกอะไรกันมากที่สุด
โอ้โหไม่ยอมกันเลย
อ่าชอบค่ะปกติก็ชอบดอกกุหลาบค่ะ
ออนชอบค่ะ ก็ยิ่งถ้ามีคนให้นะคะ ก็จะยิ่งชอบมากเลยค่ะ
โอ้
แต่ว่าเรื่องของคำศัพท์ก็อีกเรื่องหนึงนะคะ
โห
อ๋อชอบส่วนชอบความรู้ส่วนความรู้นะฮะ
<laughs> แยกกันค่ะ แยกกัน
อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาฟังเรื่องของความรู้ภาษาอังกฤษจากโจทย์ของเราวันนี้กันดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกคน จากโจทย์ตัวละครได้เดินทางไปซื้อดอกไม้ที่ตลาดดอกไม้ ผู้เข้าแข่งขันต้องตอบให้ได้ว่าตัวละครต้องการซื้อดอกไม้อะไรบ้าง และนำไปทำอะไร คะแนนเต็ม เก้า คะแนน
Lily, what flower do you want to buy at the flower market? I want all. What? Are you serious?
Lily, what flower do you want to buy at the flower market? ลิลลี่ เธอจะซื้อดอกไม้อะไรบ้างที่ตลาดดอกไม้ มาถึงก็หลอกเลยนะคะ ลิลลี่ไม่ใช่ดอกไม้นะคะลิลลี่เป็นชื่อคนนะคะ
เป็นชื่อ
I want all ฉันอยากได้ทั้งหมดเลย What อะไรนะ Are you serious? เธอพูดจริงเหรอ คำนี้ใช้พูดเวลาเราอยากจะ make sure ว่าคนที่พูดเนี่ยหมายความจริง ๆ หรือเปล่าใช้ถามเลยนะคะ
อืม
Are you serious?
Are you kidding ล้อเล่นหรือเปล่าอืมเป็นผมเนี่ยถึงตรงนี้ผมกดแล้วนะ
พูดจริงหรือเปล่าอืม
แล้วตอบว่าทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
บนโต๊ะเนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรต่อไปฟังกันต่อครับ
I'm kidding, Emma. You know, I am really fascinated by the flower. Yes, I know very well. I just want to know what kind of flower do you gonna buy. I will take a note.
I'm kidding นะคะ ก็คือฉันล้อเล่นนะ Emma. I'm kidding, Emma. You know, I am really fascinated by the flower. เธอก็รู้ว่าฉันน่ะอินกับเรื่องดอกไม้มากคำนี้นะคะ
อืม
fascinate นะคะ คือแปลว่าอิน แปลว่าหลงไหล
อ
อีกคำที่ใช้ได้คือคำว่า
ืม
obsessed นะคะ
ครับ
Yes, I know very well. ใช่จ้ะ ฉันรู้ดีเลยล่ะ I just want to know what kind of flower do you gonna buy? ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอน่ะจะซื้อดอกไม้ชนิดไหนบ้าง I will take a note. ฉันจะจดบันทึกไว้จะได้ซื้อได้ถูกต้อง
อาครับ
ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
Great! My nephew needs me to do a marigold garland for his new car. Okay, marigold, and next.
Great ดีมากเลย My nephew needs me to do a marigold garland for his new car นะคะ หลานชายฉันเนี่ยอยากให้ฉันช่วยทำพวงมาลัยดอกดาวเรืองสำหรับรถคันใหม่ของเขานะคะ โอเค marigold and next โอเคจ้ะ ดอกดาวเรืองแล้วอะไรต่อ
ส่วนการแลนนี่ก็คือพวงมาลัยนะครับ อันนี้ถือว่าบอสช่วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะมีการย้ำอีกครั้งด้วยว่าดอกดาวเรืองแล้วยังไงอีก
อืม เห็นไหมคะ บอสของเราก็ไม่ได้ใจร้าย ขี้หลอกเสมอไปบางครั้งก็แอบช่วยด้วยนะคะเนี่ย
แต่ก็ไม่แน่ครับ มาฟังโจทย์ต่อไปกันดีกว่า
My aunt hires me to make a bunch of flowers for her daughter's commencement day. White rose and gerberas are needed. Right. What about lotus? I've heard your mom say that she'll make a bouquet tomorrow, but I'm not sure she wants a lotus or an orchid. Thanks for reminding me. You're right. I have to buy lotus for making merits.
My aunt hires me to make a branch of flowers for her daughter's commencement day นะคะ ก็คือป้าของฉันเนี่ยจ้างให้ฉันทำช่อดอกไม้สำหรับวันรับปริญญาของลูกสาวเธอนะคะ White rose and gerberas are needed เพราะฉะนั้นดอกกุหลาบสีขาวกับดอกเยอบิราเนี่ยจำเป็นนะคะ จดลงไปเลย Right เยี่ยมจ้ะ What about lotus? แล้วดอกบัวล่ะ I've heard your mom say that she will make merit tomorrow. ได้ยินว่าแม่เธอเนี่ยจะทำบุญไม่ใช่หรอวันพรุ่งนี้ But I'm not sure she wants a lotus or an orchid ก็คือไม่แน่ใจว่าคุณแม่เนี่ยอยากจะได้ดอกบัวหรือว่าดอกกล้วยไม้มากกว่านะคะ
อืม
อีกคนดีใจมากเลยค่ะ เพื่อนช่วยเตือน Thanks for reminding me ขอบคุณที่เตือนฉันนะ You're right. I have to buy lotus for making merit. ถูกแล้วล่ะ ฉันต้องซื้อดอกบัวสำหรับไปทำบุญด้วย โอ้โห ถ้าเพื่อนไม่เตือนนี่ ลืมซื้อให้คุณแม่แล้วนะคะเนี่ย
แล้วก็เป็นการย้ำด้วยว่าซื้อดอกบัวไม่ใช่กล้วยไม้นะฮะ
มีการหลอกเข้ามาอีกแล้วนะคะ
ต่อกันเลยครับ
Okay, do me a favor. Sure. I want a garland for my mom's birthday, and no one can make a beautiful garland like you.
As you wish, Emma. I will make a jasmine garland for you.
อืม โอเค Do me a favor. โอเค เธอช่วยฉันอย่างได้ไหม Do me a favor ไว้ถามเวลาเราอยากได้รับความช่วยเหลือนะคะ
อ๋อ ครับ
Sure แน่นอนสิ ว่ามาเลย I want a garland for my mom's birthday. ฉันเนี่ยอยากได้พวงมาลัยสักพวงให้แม่ในวันเกิดนะคะ And no one can make a beautiful garland like you. และไม่มีใครเลยที่สามารถทำพวงมาลัยได้สวยเท่าเธอแล้วนะคะ ก็เลยตอบไปว่า as you wish Emma ได้ตามปรารถนาเลยจ้ะ Emma I will make a jasmine garland for you นะคะ ก็คือได้จ้ะ เดี๋ยวฉันจะทำพวงมาลัยดอกมะลิให้เธอเอง
ครั้งนี้คุณออมมุมแดงดูมั่นใจมากนะครับ เพราะเธอกดไปแล้วด้วยความรวดเร็วนะฮะ เราไปตรวจสอบความถูกต้องพร้อมๆกันในสตูดิโอเลยครับ
เอาละค่ะ มาสู่ช่วงตรวจสอบคะแนนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราจะได้คะแนนไปเท่าไหร่บ้างนะคะ โจทย์ของเราในวันนี้ค่ะ จะต้องตอบให้ถูกทั้งชนิดของดอกไม้นะคะ แล้วก็จุดประสงค์ที่ซื้อดอกไม้ไปด้วย ใช้ทำอะไรก็จะได้คะแนนเพิ่มค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จะต้องตอบว่าดอกดาวเรืองใช้สำหรับไหว้รถใหม่นะคะ ข้อที่สองค่ะ จะต้องตอบว่ากุหลาบขาวและดอกเยอบิรานะคะสำหรับให้ในวันรับปริญญาของลูกสาวคุณป้านั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ดอกบัวเอาไปทำบุญไหว้พระค่ะ และข้อที่สี่ค่ะ พวงมาลัยดอกมะลินะคะ เอาไปให้คุณแม่ของเพื่อนในวันเกิดของท่านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองคนจะได้คะแนนไปเท่าไหร่บ้าง คุณออมเอาดอกอะไรมาบ้างคะ
ค่ะเอ่อดอกดาวเรืองค่ะ
ดาวเรืองเอาไปทำอะไรคะเนี่ย
เอาไปให้รถใหม่ค่ะ new car
New car อัดถูกต้องค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะ
แล้วก็เป็นดอกกุหลาบกับดอกเยอบิร่าค่ะ
ดอกกุหลาบสีอะไรคะคุณออมต้องตอบสีให้ถูกด้วยนะคะ
ออมเลือกสีขาว
เลือกสีขาวและเยวิราเอาไปทำอะไรนะคะ
ค่ะ เอาไปให้คุณป้าลูกสาวคุณป้าใน commencement day ค่ะ
ก็คือวันรับปริญญานะคะถูกต้องค่ะ
อืมค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
อะไรต่อคะคุณออม
แล้วก็ต่อไปเป็นอ่าโลตัสค่ะดอกบัว
สำหรับ
อ่าให้คุณแม่ไป making merit
อ่าถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายออมเลือกจัสมินการ์แลนด์ค่ะ
อืม
ก็เป็นให้คุณแม่เพื่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวมาเรียนขอเช็คในสมุดที่คุณออมเขียนไว้นะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ว่าเขียนไว้ตามนี้หรือเปล่าเอ่ย
ใช่
คุณออมฝั่งสีแดงของเรามาพร้อมความมั่นใจจริงๆ ตอบถูกหมดทุกข้อ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งคุณออนกัน ว่าจะทำได้เท่าไหร่
จดไว้ต้องตรวจนะคะ เพราะว่าที่พูดไปกับที่จดไว้ตรงกันหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นคุณออมได้ไปทั้งหมด เก้า คะแนนนะคะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางฝ่ายนู้นนะคะว่าได้คะแนนไปเท่าไหร่ค่ะ
มาครับน้องออนเรามาเริ่มเช็คกันเลย ดอกไม้แต่ละอย่างซื้อไปทำอะไรบ้างที่แปะ Post-it ไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ตูนเอ่อดอกแรกของออนนะคะเป็นดาวเรืองค่ะอันนี้ค่ะ
เริ่มเลยฮะ ดาวเรืองในฐานะถอยรถใหม่
ซื้อ ใช่ถูกต้องค่ะ
นี่เขียนไว้นะฮะ
เขียนไว้ค่ะ
ขออภัยนะครับขออนุญาต New Car นะครับ
ได้ค่ะ
อย่างที่สองเขียนว่า
ค่ะ
White Rose
อ่า White Roses ค่ะอันนี้ค่ะสำหรับคอนเอ่อวันรับปริญญาค่ะ
เฮ้ยมันมีดอกไม้ที่เป็นกุหลาบสีขาวอย่างเดียวเหรอ
ออนฟังได้แค่คำเดียวอะค่ะมันมีอีกใช่ไหม
อ๋อจริงๆมันต้องมีเจบิร่าด้วย
อ๋อ
คู่กันสองชนิดนะฮะอ่าเพราะนั้นอันนี้ยังได้ไม่ครบนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปโลตัส
ค่ะ
เอาไปทำอะไรดอกบัว
โลตัสเอาไปให้คุณแม่ทำบุญค่ะ
ทำบุญนะฮะอ่านี้แปะไว้ถูกต้องนะครับและอีกอย่างที่แปะไว้ก็คือ
ทำบุญอันนี้ใช่ ค่ะ จัสมินค่ะดอกมะลิ
อืมเอาไว้
เอาไว้ให้วันเกิดของคุณแม่เพื่อนค่ะ
วันเกิดคุณแม่เพื่อนนะฮะ
ทำเป็นพวงมาลัยใช
ซึ่งเราเช็ค่แล้วนะครับเขาเขียนไว้สี่อย่างจริงๆนะครับก็คือดาวเรืองกุหลาบขาวดอกบัวแล้วก็พวงมาลัยดอกมะลินะฮะนี่เขียนว่า Mom's Birthday นะครับแล้วก็วันสำคัญต่างๆนะฮะจะขาดไปก็เพียงเจบิร่าเท่านั้นเอง
ค่ะ
ดังนั้นคะแนนเลยได้ไปไม่ครบนะฮะให้ชนิดของดอกไม้แล้วก็ให้วัตถุประสงค์นะครับขาดไปหนึ่งอย่างก็คือได้ไปแปดคะแนนนะครับโจทย์ข้อนี้น้องออมมุมแดงเป็นฝ่ายชนะไป
อืม ค่ะ
ในเกมนี้ คุณออมชนะไปอีกครั้งด้วยคะแนน เก้า ต่อ แปด เก็บแต้มไปได้อย่างมั่นใจ
เราให้กล้วยไม้เป็นรางวัลปลอบใจ
ขอบคุณค่ะพี่ตูนขอบคุณมากค่ะ
วางไว้เถอะแม่นะฮะเอาวันนี้ขอบคุณมากๆครับน้องออนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณออมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ เรามาสรุปคะแนนกันสักนิดนะคะ ตอนนี้การแข่งขันของเราเข้มข้นมากค่ะ ทีมสีแดงนะคะ หนีไปแล้วค่ะ ตอนนี้คุณออมนำอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง คะแนนนะคะ พี่ตูนรีบๆตามมานะคะ
ครับ
สีน้ำเงิน
แหมเดี๋ยวรอดูนัดหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวจะเอาคืนให้ดูนะฮะ
ได้ค่ะจะรอดูค่ะ
ว่าแต่ว่าวันนี้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องบทเรียนของเรามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมบ้าง
มีค่ะพี่ตูนคำศัพท์คำแรกนะคะ มีในโจทย์ของเราค่ะ นั่นก็คือคำว่า nephew nephew แปลว่าหลานชายนั่นเองนะคะ มีหลานชายแล้วก็ต้องมีหลานสาวด้วยค่ะคำว่าหลานสาวนะคะ
ครับ
เราใช้คำว่า niece niece แปลว่าหลานสาวนั่นเองค่ะจำไปใช้กันได้นะคะ และต่อไปค่ะ ในโจทย์ของเราทุกคนน่าจะได้ยินคำว่า do me a favor do me a favor ใช้เวลาที่เราต้องการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆนะคะ แต่ว่า do me a favor เนี่ย เราใช้ในฐานะที่เราพูดกับคนที่เราสนิทนะคะ
อย่างในเหตุการณ์นี้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันใช้ do me a favor ได้เลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปพูดกับคนที่เราต้องการจะใช้ความสุภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
ยกระดับภาษามากยิ่งขึ้นนะคะ
เป็นทางการหน่อย
เป็นทางการขึ้นมานิดนึงพูดกับผู้ใหญ่นะคะ ให้เติมคำว่า could you please do me a favor Could you please do me a favor ก็คือความหมายเดิมแต่ว่าเป็นรูปแบบที่สุภาพมากยิ่งขึ้นค่ะพี่ตูน
เสมือนการร้องขอนะฮะ
ใช่ค่ะ ลองจำไปใช้กันดูนะคะคุณผู้ชม
และทั้งหมดคือ English Battle ในวันนี้ครับ คุณผู้ชมที่อยากจะรับชมรายการย้อนหลังคลิกได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะฮะ และครั้งหน้ามาชมการ Battle กันได้ต่อที่นี่ที่เดิม ส่วนวันนี้ตูนและมาเรียนลาไปพร้อมกันแล้ว สวัสดีครับ
Bye guys, see you next time.
ค่ะคำศัพท์ที่ออนได้เรียนรู้จากการแข่งขันครั้งนี้นะคะก็คือดอกไม้หนึ่งอย่างที่ออนตอบผิดค่ะหรือออนไม่ได้ยินเลยเพราะว่าไม่รู้จักคำศัพท์นี้มาก่อนค่ะก็คือเยเบราค่ะดอกเยเบรา อืมค่ะแล้วก็ ที่เสียดายที่สุดไม่ใช่เสียดายที่ว่าแพ้นะคะ แต่เสียดายที่ว่าไม่เคยมีใครให้ดอกนี้เลยอะค่ะ <laughs> ค่ะออนก็จะสู้ค่ะสำหรับเกมต่อไปออนจะไม่แพ้แน่นอนค่ะ